ที่ใส่การ์ดนะครับ การ์ด micro SD การ์ดเล็กนะไม่ใช่การ์ดใหญ่ นี่การ์ดเล็กตัวนี้นะครับ ก็คือใส่ได้ ผมใส่เข้าไป ร้อยยี่สิบแปด หกสิบสี่ ก็อ่านได้นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา เก้า บาท นะครับ แต่ถ้าในประเทศจีนก็มาหนึ่งหยวนห้าบาท แต่ก็ซื้อไทยก็เก้าบาทนะครับ ก็โอเคนะอันละเก้าบาทเป็น ยู เอส บี สำหรับใครต้องการเสียบตัว เนี่ย ตัวมินินะครับ mini SD ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมใช้ดูตืดใส่เข้าไปนี้ เนี่ยล็อก นะครับ เสียบการใช้งานก็ปกติ เดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ หกสิบสี่ กิกนะครับ พอเสียบเข้าไปก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เหมือนแฟลชไดรฟ์ปกติเลย นะครับ สำหรับใครที่จะใช้งานก็ แกะได้ปกติเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ ตัวนี้นะครับ ราคา เก้า บาทถูกมาก มีฝาจุกให้ อันนี้ก็สั่งซื้อของ Shopee นะครับ นี่การ์ด การ์ดของ iMo นะครับ พอดีกล้องมันเสียก็เอาการ์ดมาใช้งานนะครับ ถ้าใครต้องการเอาไปใช้งานอย่างเงี้ย ผมว่าก็เป็นแฟลชไดรฟ์ที่ดีนะครับ อันหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดตัวนี้ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นไซส์เล็ก แล้วถ้าเกิดว่าต้องการเป็น โอ ที จี แล้วก็ซื้อตัวที่เป็น โอ ที จี อย่างเงี้ยมาเสียบ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับ หรือจะเป็น Type C นี่เป็น Lightning นะครับ สำหรับอันเก่าเนาะ ผมว่าโอเคเลย สำหรับใครที่มองหา เก้า บาท สามารถสั่งซื้อมาใช้งานได้ จากการใช้งานจริงผมว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ราคาไม่แพง มีหลากสีด้วยนะ แต่ผมมาซื้อสีดำเพราะว่าการใช้งานเราแบบ ไปเจอหลายๆสีอะ เอาสีดำดีกว่า จบ ขอบคุณครับ